เอาถ่ายคลิปอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมอันนี้ก็คือ รถเนาะ110i ทรงอะไร เขาเรียกว่าทรงอะไร ก็ทรงแต่งนั่นแหละครับผมนะแล้วแต่คนจะตีความหมายนะแต่ละทรงไม่เหมือนกันนะครับผมนะไอ้ที่แน่ๆก็คือไม่ใช่เป็นรุ่นโครงไก่นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือพร้อมขับนะครับผมนี่ขับขี่ได้ปกตินะ ทำคลิปขับให้ดูนะสำหรับรถคันนี้มีหลายคนบอกว่าพี่รีวิวคันสีน้ำเงินให้ดูหน่อย นะก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับผมนะอันนี้ก็คือพร้อมขับนะครับผมนะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมรถคันนี้นะครับผมนี่ตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าเอาไปแต่งต่อทำต่อได้เลยนะครับเพราะว่าพี่พายก็ขายรถตามสภาพตามราคานะแต่ว่าคันนี้ก็คือขับขี่ได้ปกตินะครับผมนะนี่ครับผมนี่จัดทรงโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่นะอันนี้ก็ พร้อมขับนะครับผมมีน้องๆหลายคนก็อยากจะให้รีวิวคันนี้พี่พายก็ไม่รู้ว่าพี่พายจะรีวิวอะไรนะผมขับให้ดูแล้วรีวิวสตาร์ทรีวิวอะไรก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทำให้ดูหมดแล้วนี่ก็มารีวิวคร่าวๆนะผมนะอันนี้คือร้านเราขายรถมือสองเนาะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะหลายคนบอกว่าพี่ทำไมตรงนี้ไม่มีรอยตรงนี้มันมีในนี้ในนี้ก็คือราคารถมือสองนะครับผมนะไม่ได้ขายรถมือหนึ่งก็มีรอยตามการใช้งานนะครับผมนะออกห้างใหม่ครับผมที่40,000 กว่าบาทเกือบ50,000 กว่าบาทนะผมอันนี้พี่ฟายขายแค่10,000 กว่าบาทเองนะครับผมนะแถมเอกสารครบพร้อมโอนด้วยเนาะราคาห่างกันมากก็ตามสภาพตามราคานะครับผมนะพี่ฟายก็ขายรถแบบราคาแบบมัธยมนะครับผมนะก็คือแบบอยากให้น้องๆนะครับผมนะมีรถแต่งรถซิ่งไว้ใช้งานเนาะหลายคนถามพี่ขายรถถูกนี่พี่เอากำไรมาจากไหนกำไรพี่ก็จากคนดูนี่แหละครับผมนะคอยให้กำลังใจพี่ไฟนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กับพี่ไฟก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะเป็นกำไรของพวกเราแล้วนะครับผมนะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะผมคันนี้คือน้องยังว่างอยู่นะครับผมนะใครสนใจราคาอยู่ที่ 15,900 บาทเท่านั้นเองเนาะสนใจทักได้ช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะนี่ขึ้นให้ดูนี่เขียนแบบนี้นะพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะสามารถทักเข้ามาได้ผม 15,900 บาทเอกสารครบพร้อมโอนครับผมนี่สำหรับน้องคันนี้ครับผมนะขอบคุณครับ